คู่จริงหรือคู่ลวง ชุดที่สองนะครับ คัดคัดดูดูเอานะ อาจารย์เอามาฝากแล้ว ถ้าไม่ชอบคู่ที่จัดให้ก็สลับคู่ ครับเอาที่ชอบดูหน้าตาให้ดีๆ ฮะชอบแนวไหน สวย หุ่นดี โค้งงอตัวไหนก็เลือกครับเก้าห้าสองสี่ นี่ก็ออก เก้าสองนะ วันที่สามศูนย์กับหกแปดกับศูนย์ ออก แปดศูนย์ วันที่สาม สี่นะเก้ากับห้าสามกับห้าออกห้าห้า ก็ยังได้คู่อยู่นะ งวดที่ห้าเจ็ดกับสามเจ็ดกับเก้าออกเจ็ดสาม งวดที่หกสามกับเก้าเก้ากับหนึ่ง ออกเก้าเก้า สุดยอดงวดที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ด เจ็ด กับเก้านะออกเจ็ดหนึ่ง งวดที่แปด ห้ากับหนึ่ง ห้ากับเจ็ดออกหกห้า ได้ห้า งวดที่เก้าสามกับเก้าเก้ากับหนึ่งออกเก้าเก้า งวดที่สิบ สี่กับศูนย์เจ็ดกับเก้า ออกศูนย์เก้า งวดที่สิบเอ็ดสี่กับศูนย์ศูนย์กับสองออกสามศูนย์ งวดที่สิบสองหกกับสองหนึ่งกับสาม ออกหนึ่งหก งวดที่สิบสามสองกับแปด สองกับสี่ งวดที่สิบสี่ห้ากับหนึ่ง เก้ากับหนึ่ง ออกหนึ่งหนึ่ง งวดที่สิบห้าหกกับสองเจ็ดกับเก้า ออกหกเจ็ด งวดที่สิบหก ห้ากับหนึ่งหนึ่งกับสามออกเก้าหนึ่ง ชนหนึ่งตัวเดียวนะ งวดที่สิบเจ็ด แปดกับสี่เก้ากับหนึ่ง เออดูสิจับคู่กันไปเลยครับ แปดเก้าแปดหนึ่ง สี่เก้าสี่หนึ่งนี่ชุดที่สองนะครับ มีทั้งหมดสี่ชุด ชอบชุดไหนก็เลือกเอาครับ เอามาฝากแล้ว หรือจะสับคู่ นะ จับคู่ชอบคู่ ตัวไหนเอาไปจับกันใหม่ เอาให้ถูกชะตากันนะครับเหมือนเลือกครอบครัว เหมือนเลือกคู่ครองไปสร้างครอบครัว กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทำไมต้องให้ย้ำกันบ่อย ฮะพูดแล้วก็ยังไม่ทำอีก เอาอย่างนี้คนที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะขอให้รวยทุกงวดก็แล้วกัน คนที่ไม่กด ไม่ไลค์ไม่แชร์ ก็ไม่ทั้งนั้นนะครับไม่ต้องถูกหวย ปีหนึ่งถูกครั้งเดียวก็พอ โอเคครับ เดี๋ยวมีชุดที่สามตามมานะครับ